แฮร์รี่กับแฮเธอร์สามอาทิตย์ผ่านไป เริ่มเริ่มเล่นกันละ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวทะเลาะนะ ไม่ได้เล่นกันตลอด ไอตัวน้อยสีดำแฮร์รี่น่ะอยากจะเล่นตลอดเวลาเนาะอารมณ์ดี เอ็นเอ็นไอตัวขาวแฮเธอร์ ไอนี่กลัวขี้กลัวเรียบร้อย ขี้รำรำคาญน้องแต่จะรำคาญ ไอไอตัวนั้นก็ขี่หลังขี่คอบ้างเนาะ อันนี้เริ่มเริ่มจะดีกันละ เริ่มจะเล่นกันนิดๆแล้ว แต่เล่นเล่นไม่นานละเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแฮเธอร์ไอตัวขาวเนี่ย ก็จะแบบ อารมณ์เสียละ เริ่มเล่นกันได้ สี่ห้าวันแล้วมั้งเนี่ย ที่เห็นเริ่มเล่นกันนะนะ มาอันนะอันนะอันนะ เริ่มเข้าไปเล่น หรือว่าใครไอตัวน้อยแฮร์รี่เองซ่อนอาหารไว้หรือเปล่าเนี่ยฮะ อืมซ่อนอาหารไว้หรือเปล่าลูกแฮเธอร์ถึงจะเอาเนี่ย เออหรือมันซ่อนอาหารกันยังไงหืม โอ้เล่นกันอยู่เล่นกันอยู่ อืม เริ่มเข้าขาลงคอกันแล้วสิเนี่ย เออดีดีดี ไปทำงานจะได้ไม่ห่วงเวลาออกไปไหนมาไหนเนาะ มีหมาตัวเดียวก็สงสารมันเนาะเวลามันอยู่ตัวเดียวอะ ไปไหนมาไหนก็เห็นกลับมาทีไรก็แฮเตอร์ก็นั่งมือ มองอยู่ที่หน้าต่างอะเราก็สงสารมัน เอามาไอ้ตัวนึง จะให้เป็นเพื่อน ที่ไหนได้ <laughs> กลัวอีก กลัวแฮร์รี่ กลัวแฮร์รี่ทำไมเล่า แฮร์รี่มันน่ารักจะตาย อืม เล่นกันดีเล่นกันดี นี่หมานี่มันไม่ค่อย ถ้ามันกลัวหมาใหม่กับหมาเก่านะ จับอาบน้ำด้วยกันให้ใช้กลิ่นแชมพูเหมือนกันน่ะ คล้ายๆหมามันจะจำกลิ่นจำกลิ่นกันได้ง่าย แล้วก็เหมือนเหมือนมันจะดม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 กันนะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แต่อันนี้ไม่ค่อยกลัวเพราะมันเป็นหมาเล็กทั้งคู่ ก็เลยไม่กลัวมันกัดกันเท่าไหร่ ไอ้แฮแฮเตอร์นะสีขาวนะกัดไม่เป็นหรอก ตัวน้อยนี่ก็ยังเล่นอย่างเดียวเลย หมามันเล่นกันก็น่ารักเนาะ มันจะเล่นกันหรือมันจะเริ่มจะตีกันแล้วยังไง <laughs> อย่าดูดิ อย่าดูดิ อืม กวนใจจังเว้ยฮะ กวนใจนี่เห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวไปขี่คอขี่หลังเขาอะ มาเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มไม่ถูกขาลงคอ เมื่อก่อนก็ช่วยตลอดเนาะ แต่พอนานๆไปก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ให้มันปรับตัว อยู่ด้วยกันเอง สองคนพี่น้องเองอะ มีอุตส่าห์หาแฟนมาให้นะเนี่ย ตัวขาวเป็นผู้หญิง ตัวเมีย แฮร์รี่เป็นผู้ชาย เป็นบอยเหรอลูก อืม เล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆลูก